มาค่ะ เปิดผอบแล้วพี่น้องค่ะ น่าจะได้แล้วหอมมาก อืม ตักข้าวรอแล้ว ยายไม่ได้ชิมเลย อืม ยังไม่แห้งดี พูดถึงนะฮะ กะทิราดหน้า อืม อือหือ หอม ยายจ๋าลองด้วยใบคะน้านะคะ ทำยังไงเนี่ย ยกหมดก็เยอะไปมั้ง นะ พี่น้องคะ ว้าว อ่ะ มันก็ต้องเละอยู่แล้วอะนะ อุ้ย ดูเกรียมไหม้แล้วนะคะ นี่เลย มีอะไรก็ใส่ค่ะทุกคน ปลาแซลมอน กุ้ง ปรุงแบบใส่หมูสับด้วยนะคะทุกคน ใส่กระทะครั้งแรก ใส่หมูสับครั้งแรก เพราะปกติยายจะใส่ดูเกรียม หอมหอมเกรียบตูดกระทะไฟอ่อนๆ อู้ ดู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  อ่ะ ทีละครึ่งก่อนเนาะ แล้วค่อยมาเติมนะคะ นี่เลยจ้าอาหารฝรั่งวันนี้ ห่อหมกกระทะ ใหญ่ <laughs> เหลืออีกครึ่งหนึ่ง จะมาเติมต่อหรือยังไงนะคะ รสชาติแซ่บเลยนะ รสชาติอร่อยนัวแซ่บเลยนะคะ ฝรั่งบ้านนี้กินเผ็ดได้ ปิดไฟค่ะ อันนี้ปิดไฟ เตรียมพร้อมเสิร์ฟง่ายๆเลยค่ะ ห่อหมก กระทะ เข้มข้น ไข่คน หรือเปล่า <laughs> มาค่ะพี่น้องค่ะ ยายจ๋าจะทำห่อหมกกระทะ ปลาแซลมอน นี่ปรุงเครื่องไว้แล้วนะคะ รสชาติแซ่บละ อืม
Voilà.
เราก็จะเอาลง เอาปลาลงนี่เลย
มันเป็น
เอากุ้งใส่ลงไปเลย
Mm,
อ่ะ ปลาใส่ลงไปด้วย ใส่ปลาแล้วจะจืดไหมนะคะ วันนี้ทำไม่เยอะ อืม นี่เลย อ่ะ คลุกทีนี้
Yum, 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 yum.
ใส่พริกด้วยนะคะ พริกสด เจ็ดแปดเม็ด อืม อ่ะ กำนี้ลงไป
Nandoi, is dat niet een beetje veel?
เนี้ย ค่อยๆ ลูกรูสติก อืม อุ้ย
Oi.
อุ้ย
Wat wat.
คน เบาๆสิคุณ
Dan moet ik beter met de grotere dan. Want het is een beetje makkelijker.
หมกแต่วันนี้จะหมกแบบ ไม่ เขาเรียกอะไรนะ
Hm?
หมกแบบไม่ห่อนะคะ จะใส่ใบตองดาดไข่เนาะ ค่อยๆเท มาเลยค่ะ ค่อยๆนะ ด้านนู้นดิ โอเค ลงไปเลย แบบใหญ่ๆเลยทีแรกจะทำอันเล็กๆ เหมือนจานไข่วะซันโอ้ย เล็กทำไม่เป็น โอ้ อันนี้เครื่องแบบจุใจ
Dat lijkt beter op camera.
อือฮึ กุ้ง
Moet het vuur dan hoger of minder?
ไหนนะ ไฟอ่อนๆลูก
Ja, want dat was dat.
ไฟอ่อนเสร็จแล้วเราก็จะอุ้ย
Want dat is klein nu.
เสร็จแล้วเราจะสโตมนะฮะ กุ้งปลาแซลมอนสดๆ โอ้ยป๊าป๊าซื้อปลาแซลมอนมา คิดถึงพี่
Oh, ga je dat koken met stoom?
พี่ยดาเยะ
Maar moet je dat er nog erop doen, hè?
อือหือ นี่เลยพี่น้องคะ แบบหอมๆ ใจเย็นๆ นะ ฮะดัดกระทะ
Oké, goodbye.
โอเค ปิดเลยลูก เรามาดูหน้าตากันนะคะ มาดูหน้าตาพี่น้องค่ะ ว้าว สุกแล้วนะฮะ นึ่งแป๊บเดียวก็ง่ายๆ อือหือ พิเศษ หมกกระทะวันนี้ อ่ะ ราดกะทิ กะทิ หัวกะทิ ใส่แป้งลงไปเลย ถามหาความสวยงามไหม ไม่ละค่ะที่เนี้ย เอาอร่อยไว้ก่อน เนาะ <laughs> อ่ะ ปิดให้กะทิแห้งก็กินได้เลยพี่น้องค่ะ เตรียมพร้อมเสิร์ฟฝรั่งนะคะวันนี้ อาหารพิเศษ ห่อหมก <laughs> กระทะ แต่จัมโบ้ กลัวผัวไม่อิ่ม